ถามมาว่าจากนครศรีธรรมราชนะครับถามมาว่า ขอ หนึ่งข้อหนึ่ง เมื่ออาตมาอยู่ที่วัดเองก็ดีและเดินทางไปเผยแพร่ศีลธรรมและวัฒนธรรมก็ดีถ้าญาติโยมเขาถามว่าศีลธรรมวัฒนธรรมคืออะไร จะตอบให้เขาฟังอย่างไร ข้อสองให้เขา ถ้าเขาถามว่าท่านเป็นพระหรือเป็นมนุษย์หรือเป็นคนหรือเป็นสัตว์จะตอบให้เขาฟังอย่างไร ข้อสามถ้าเขา พูดว่าโลกนี้เต็มไปด้วยความหลอกลวงอย่างนี้จะให้อาตมาตอบเขาฟังอย่างไรเนื่องจากเคยถูกมาแล้ว สำหรับข้อแรกนะครับ <coughs> ศีลธรรมกับวัฒนธรรมต่างกันอย่างไร ศีลธรรมข้อนี้นะ เราก็แปลความง่ายๆว่าศีลคือ คุณสมบัติที่ปิดกั้นความประพฤติชั่วเป็นศีล ส่วนธรรมนั้นคือคุณสมบัติเปิดทางให้ประพฤติดีเป็นธรรม ตอบง่ายๆอย่างนี้นะครับศีลคือคุณสมบัติปิดกั้นความประพฤติชั่ว เรียกว่าศีล ส่วนธรรมนั้นคือคุณสมบัติเปิดออกซึ่งการประพฤติดีเป็นธรรม นี่ต่างกันนี้อันหนึ่งปิดอันหนึ่งเปิดศีลนั้นปิดธรรมนั้นเปิดปิดเปิดปิดเปิดว่างี้ปิดนะปิดชั่วเปิดนะเปิดดีว่างั้นนี่เป็นลักษณะข้อแตกต่างของคำว่าศีลกับคำว่าธรรม ส่วนวัฒนธรรมนะแปลว่าธรรมที่ทำให้เจริญ เป็นได้ทั้งทางใจกับทางวัตถุ เช่น มารยาท คุณสมบัติผู้ดี อย่างนี้ก็เป็นวัฒนธรรมการก่อสร้าง ทำให้สวยงามประณีตก็เป็นเครื่องก่อวัฒนธรรม จิตใจที่มีศีลธรรมก็เป็นวัฒนธรรมเพราะฉะนั้นวัฒนธรรมนี้กว้างมาก กว้างกว่าคำว่าศีลธรรม ครอบงำทั้งฝ่ายวัตถุกับฝ่ายจิตใจ ศีลธรรมก็สงเคราะห์อยู่ในวัฒนธรรมด้วย โดยความหมายนะครับ